ราณท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ควรคิดควรพิจารณาอันไก่นั้นถ้าหลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลยนี่ถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ยมันก็สวยงามน่าดูนั่นถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อยรักษาขนของมัน <c oughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะ้ันใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะมองดูกันด้วยความพอใจในความประพฤติของกันและกันได้ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดีต่างคนต่างพยายามทำระกายวาจาใจของตนให้สะอาด ปราเจจากบาปโทษบนทินต่างๆคนเรานะ่ะเมื่อบาปอากุศลมันสงบลงไปแล้วอาการกายวาจาใจในก็พลอยสงบไปตามกันเพราะเรื่องบุญเรื่องกุศนมันเป็นเรื่องเย็นเป็นของเย็นเป็นของสงบตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอากุศน เป็นของร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายไม่สง,งบนี่เรื่องใครอยากรู้จักบาปและบุญนะ่ะมันไม่ใช่ยากอะไรก็ต้องดูกายดูจิตใจตัวเองนั่น <c oughs> ถ้าใจเราร้อนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่เป็นอันสง,งบเยือเกเย็นได้นั่นแหละ มันมีบาปรบกวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะถ้าผูใ้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเองมันเยือกเย็นอยู่มันตั้งมั่นอยู่พอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคิดมันก็คิดไปในทางศีลทางธรรมคนคนใจบุญนะเช่นคิดถึง พระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมผส์เป็นอารมณ์คิดถึงความดีที่ตนกระทามาเป็นอารมณ์นี่ถ้าว่ามันคิดอยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมูนี้แล้วก็ไม่จัดว่าความพิษนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยต่อตอนเองอมันก็ พออยู่ไปได้ถ้าผู้ใดประคองจิตของตนให้ดำริตรีตองอยู่ในคุณพระรัตนาไกลและคุณสินคุณทานการกุศลต่างๆหมู่เนี่ย <c oughs> อีกอย่างหนึ่งก็มานึกถึงชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่ม,มานึกถึง ชีวิตนี่เป็นอารมณ์อย่างนี้เสมอๆไปมันก็จะเป็นอุบายสอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมาไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใดเพราะว่าเมื่อมานึกถึงชีวิตนี่เข้าไปแล้วอะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ก็ไม่ทราบว่าจะเพิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไรในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้วจะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดีมันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยอยู่ไปนานวันนานปีนานเดือนไปมันก็สุดโทมไปอยู่เนี่ย ลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <c oughs> และอย่างนี้พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซนต์เลย <c oughs> ความตายเนะี่ยมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของชีวิตแน่นอนเลย <c oughs> แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้ว มันถึงไม่หวนนึกถึงความตายมาเป็นอารมณ์ถ้านึกถึงความตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินมัวเมามก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตายถ้าผู้ที่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละเพื่อเตือนตนมาให้ประมาท เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายคาอว่านึกถึงความพลัดภากจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <c oughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอย <c oughs> เคยเพลิดเพลินไปต่างๆแต่ก่อนมานั้นมันก็สงบลงได้ เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้ๆมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นชิ้นเป็นอันเป็นแก่นเป็นสารในอัตภาพร่างกายอันนี้นะแล้วไม่ทราบว่าจะหวงจะห่วงไปทำไมอะ่ะไม่ทราบว่าจะหลงเพลินเมาไปเอาอะไรอะ่ะเพลินไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอะ่ะ มีแต่ใจเศร้าหมองขุนมัวไปเปล่าๆไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ยเมื่อผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว <c oughs> ก็มาเพียรชำระใจนี่ให้มันผ่องใสสะอาดไปเรื่อยๆ เมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อไปแล้ววันนี้ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละให้มันตั้งมั่นลงไปเพราะว่าใจดวงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็าตามแต่มันก็มีอิทธิพลเมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้ว ถ้าหากว่ามันถูกกิเลสตัณหาครอบงำอย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้แต่ถ้าหาว่าจิตนี้ได้รับการอบรมให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี่แล้วมันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้ สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสามารถละอาสวะกิเลสตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากดวงจิตนี้ได้นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าจิตนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรมีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆแต่มันก็มีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเลย แต่อิทธิพลเหล่านี้มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วย <Okay. S 1> เฮ้ถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาดมันได้รับสัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภาย,ภายนอกนุ่นแล้วมันก็สร้างความโลภค,ความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่เมื่อสร้างกิเลสล่านี้ขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้ว กิเลสเหล่านี้มันก็บันดาลให้คนเราทำบาปฆ่าสัตว์บ้างรักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกามบ้างกล่าวมุสาวาทบัางดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษต่างๆบ้างนี่กิเลสเหล่านี้แหละเมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้วมันวันดาให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ละเมิดในพุทธบัญญัติต่างๆไม่กลัวต่อบาปกรรมความชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำกิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี้ไม่กลัวบาป บันดาไม่ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้นก็เพราะฉะนั้นมันยึงทำบาปได้จึงได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เพราะมันไม่กลัวบาปนั่นเองแหละบัดน,นี้เมื่อบุคคลมาเพิกถอนกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงกิจแล้วจิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณ อันประเสริฐนั่นแล้วนั่นแหละมันมันจะบุญคุณเหล่านั้นแหละจะดนบันดาลให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกรรมความชั่วที่ทำลงไปนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์คนที่กลัวบาปกลัวกรรมนี่คนบุญนะคนมีบุญเออพิ่งเข้าใจคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมเวรต่างๆมันนี่คนไม่มีบุญมันเป็นอย่างนั้น ั้นทุกคนให้สำรวจกวดดูจิตใจของตัวเองว่าเป็นยังไงอะ่ะจิตใจของตอนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหมหรือไม่กลัวนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนจะต้องรู้เองแหละจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลยถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่า เป็นคนประมาทในพุทธศาสนานี่คนที่ไม่กลัวบาปกรรมเวนนั่นแหละพระศาสดาทรงตรัสว่าเป็นคนตั้งอยู่ในความประมาท <c oughs> ปะมะตายะธรรมตา <c oughs> คนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้ว <c oughs> นั่นแหละหมายความว่า คนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรให้แก่ตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ตายจากกุศลคุณงามความดีต่างๆเหตุน,นั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นนะคนตายไปแล้วไม่ได้ทำความดีอะไรอะ่ะนั่นแหละอันนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ทำความดีอะไร มันก็ไม่ได้ความสุขอะไรติดตัวไปนั่นแหละมันท่านจึงเปรียบไว้เหม,เมือนกับคนตายแล้วนั่นเองเนะดังนั้นผู้ใดมาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่อย่งยืนความตายเป็นของแน่นอนเ,ออเมื่อตายไปแล้วผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผล ผู้ใดทำความชั่วก็ยอมได้ยอมได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผลติดตัวไปนี่เมื่อคนเราตายลงแล้วจิตใจนี่มันจะต้องเบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าผู้ใดฝึกทนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่ แน่นอนแหละตายลงไปแล้วก็บุญกุศลนี่มันก็เป็นญาณปหานะรองรับดวงจิตนี่ไปนี่พูดถึงคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็จำเป็นต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปอันท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายหอก ที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง <c oughs> พูดชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลสเมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั่นเสียอย่าได้พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เอง ไม่ใช่อย่างอื่นใดดังนั้นถ้าผู้ใดไม่สามารถที่จะฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบางออกไปจากจิตใจตัวเองได้ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรูของพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมทำตาม ไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให้บุคคลได้เสวยทุกข์ไปในสงสารอันนี้คนผู้มืดมนอนทการแล้วไม่ค่อยเชื่อมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นจึงไม่เพียรละความชั่วออกจากตัว คนที่มีบุญวาสนาบรารมีที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้างแล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้างด้วยอำนาจบุญญาบรารมีเหล่านี้นะมันก็มาโดนจิตโดนใจให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังกล่าวมานั้นเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้วมันจะไม่นิ่งนอนใจนะคนเรา ต่ต้องขมักขม้นทำความเพียรละกิเลสไปเรื่อยๆอธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะตัดการร้านรานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละอันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วถึงมันจะยังมีอยู่ แต่หากว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกำหนดละเราจะไม่สั่งสมมันต่อไปก็ต้องอธิษฐานในใจไว้อย่างนี้สำหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลสเมื่อได้อธิษฐานใจไว้อย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังอะไรบบนี้นะคอยระวังไม่ให้เผลอ,อแต่ถ้ามันเหลือระวังเผลอไปแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหน รู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละันมไปสอนใจตัวเองไปจนว่าใจมันละอารมณ์อันนั้นได้นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหาก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละทั้งกลางวันทั้งกลางคืน <c oughs> นี่ก็หวังว่าผู้ฟังทั้งหลาย คงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตามที่แนะนำนี่ได้ก็นับว่าเป็นผู้หนามากทีเดียวอะเป็นผู้มีกิเลสหนามาก <c oughs> ก็คนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะ <c oughs> เพราะอะไรแล้ว <c oughs> เคยทบทวนดูบ้างไหม ก็เ <c oughs> พราะความโลภเกิดขึ้นมาแล้วตนเองแต่ชาติก่อนนั้นก็หมัวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมากทำแต่นิดหน่อยเมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อย ก็ได้รับความสุขนิดๆหน่อยๆเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมากมีสมบัติมากก็ยากได้อยากได้อย่างรุนแรงจนถึงกับวางแผนจี้ปล้นหรือว่าหลอกลวงต้มตุนเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตนนี่แหละกิเลสน,นะเมื่อสะสมให้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วมันก็บัรดาให้คนเราทำบาปอย่างว่านี้นะ แต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอกหรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไปนี่คนผู้หนาไปโดยกิเลสแล้วมันมันยอมหมดบาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมดซึ่งตรงกันข้ามกับนักปรานักปรานั่น แม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการเ้อว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจติตนเองเตือนตนเองไม่ให้ประมาทไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให้เจริญไวนนเจริญงอกงามขึ้นต่อไปนี่วิสัยของนักปราชญ์เป็นอย่างนั้นไม่ถึงกับว่ากิเลสหยาบหยาบอะไรเกิดขึ้นดอก แม่กิเลสบาปประทำน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ตำหนิตนเอง <c oughs> ผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางออกไปจากดวงกิจนี้ได้มากทีเดียวอ่ะมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นการภาวนาการเจริญวิปัสนาอันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นไว้ในใจของตนแล้วเมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตนหรือว่าตนพลังเผลอไปรู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้มันเห็นโทษของกิเลสบาปรธรรมเหล่านั้นสอนใจให้ละมันไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสบาปรธรรมต่างๆ การที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเ,เราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่บ่อยๆเข้า,ามันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจคนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้มันก็เหมือนอย่างบุคคลมีดาบอยู่ในตัวอยู่ในฝักเมื่อฆ่าศึกอูโจมมาก็ไม่ถอดดาบออกป้องกันตัว ข้าศึกมันก็ได้โอกาสทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้อบรมปัญญาเกิดขึ้นแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผลอกิีเลสตัญหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้กิเลสมันก็ครอบงมจิต ให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิมมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นนะให้พึ่งพาการสำมรวมองานความรู้อันนี้ไว้ให้ได้เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารน,นามรูปต่างๆเหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานิชสุขขุมอะไร ก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลยเห็นว่าเป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วแปรปวนแตกดับไปเป็นธรรมดารักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอๆไปนี่จึงเรียกว่าญาณสังวรนะแปลว่าเป็นผู้สำรวมในยานความรู้อย่าให้มันเสื่อม ถ้าว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลยก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจแบบนี้นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือกิเลสนั่นเองหละมันมีมายามันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไปหลงเศร้าโศกเสียใจไป มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็เสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธเครียดคือคุณเคืองในใจไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาทฉะนั้นทุกคนในพึ่งสำรวมงานความรู้ความเข้าใจที่ตนได้กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี อย่าให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้แต่คนส่วนมากมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่นะส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ <c oughs> ปล่อยให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้นั่น <c oughs> ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะมีแต่ความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลยถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลยเอาชนะได้หมดอืม เอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิติต่างๆได้ใครด่ามาก็ไม่โกรธบัดน,นี้เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้แล้วใครสรรเสริญเยินยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตามแต่คนส่วนมากนะ่ะยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้นั่นแหละถ้าผู้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ ก็นับว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในคําสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ข้อที่ว่าอะโกเทนชีเนโกทังพึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบอันนี้นะเราทำได้ไหมลองถามใจตัวเองดูอันแล้ถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่า ยังไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเตชเจ้าอย่างแท้จริงอันผู้ที่ปฏิบัติได้ในหมายความว่าเวลามีเรื่องไม่ดีกระในงามกระทกทั่งมามันก็หวันไหวเป็นธรรมดาแหละแต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกลั้นมานี้จะไม่ยอมให้มันหวันไหวอยู่ยนั่นเรื่อยไปข่มใจละมันเมื่อทำอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่ กิเลสเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆอ่อมันเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าป,ปล่อยใจให้วันไหวไปตามอย่างนั้นแล้วถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้นี่มันต้องมีขันติธรรมเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่อเพราะฉะนั้น เมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต่างคนต่างตัช่วยตัวเองให้เต็มความสามารถของตนของตนแล้วก็จะได้ประสบผลที่ตนมุ่งหมายดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้